เจริญพรคลิปนี้มาเบิ่ง ชมบึงละหาน เวลาหน้าหนาวสิเป็นจั่งใดบรรยากาศเป็นจั่งใด เบิ่งดอกหญ้าหวาย เบิ่งดอกหญ้าหวายขึ้นท่านผู้ชมนี่ เออดอกหญ้าหวายขึ้นเต็มทงเลย นี่ น้ำบึงละหานใสแจ๋วเลยพุ่นกลางบึงบ่เลยไกลๆพุ่นน่ะ ท่านผู้ชม กลางบึงเด้อพุ่นดอกขาว เออ กลางบึงที่ซูมให้ท่านผู้ชมเบิ่ง อ่า นี่ล่ะบึงละหาน ช่วงนี้ดอกบัวกำลังเกิดท่านผู้ชมเนี่ย น้ำล้นลงบัวบัว บัวหลวงกำลังเกิด บัวหลวงกำลังเกิดงาม นี่ล่ะดอกหญ้าหวาย ขาวล้มหญ้าหวายขึ้นมา ท่านผู้ชมได้เบิ่งมาไลฟ์สด ยังจะไลฟ์สดได้เบิ่งเด้อน้ำ บึงละหาน นี่บึงละหานท่านผู้ชมนี่ อย่างนี้จะปลานกตนาพันธุ์มา อยู่อาศัยขึ้นเป็นบึง ชุ่มน้ำเพิ่นเอิ้นบึงชุ่มน้ำ ทั้งพุ่นมีบ่มีปลาเลยทั้งหมดบ่มีปลาเลยทั้งหมดมีแต่ทั้งตำบลหนองบัวบานนี่มีปลามีหยังให้นกให้หนูให้มา แพร่พันธุ์อยู่ในเอิ้นบึงชุ่มน้ำนี่ขยายพันธุ์สัตว์ป่า ท่านผู้ชม